หลงหักผัวเขา คันเว้ากะย่านคนได้ยิน <laughs> กราบสวัสดีแมวบโอนกุ๊บกุ๊บคเนียทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกิดข่าวสามวันนี้ก็จะมาสกิดยายจำลองท่านผู้ชมก่อนอื่นครับต้องกราบขอบพระเดชพระคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณคนไทยที่อยู่เมืองไทยขอขอบคุณแรงใจที่ส่งมาจากเมืองนอกที่ขาดไม่ได้เหมือนเดิม I love you too much พลังเงียบนะครับเนาะที่ขาดไม่ได้ก็คือนักข่าวภาคสนามของเราจะเป็นใครนั้นติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ณบัดนี้นะครับหลังจากนะครับมีกระแสข่าวเส้นฟางเส้นสุดท้ายขาดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายต่างๆนะครับ ลงข่าวกันละมุนละมันเลยนะครับแต่ว่านะครับมีคนหลุดนะท่านผู้ชมนะครับเนาะมีคนหลุดนะครับอยู่ที่บ้านกกอกก็คือยายจำลองนั่นเองนะครับฉายาของเธอก็คือแม่ใหญ่สี่สิบนะครับท่านผู้ชมหรือว่าแม่ใหญ่เล่าข่าวนั่นเอง <laughs> เครียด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 ไม่ต้องเครียดนะครับตอนนี้นะครับยายจำลองนะครับก็ออกมาเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ออกมาเล่านะครับถึงเหตุการณ์นะครับที่นาทีนะครับ โดนนะครับโดนลุงพล ว่าต่อไปนี้นะตัดขาดจากกันเส้นฟางสุดท้ายยายจำลองนะครับเขาบอกว่านะครับให้ดูตัวเขาเขานะอยู่มานานกว่านาทีอีกเขายังโดนเลยว่าซ่านท่านผู้ชมที่ยายจำลองพูดออกมานะครับท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่ยายจำลองทำตัวเองทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าสังเกตได้นะครับมีช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับจะมีคลิปของยายจำลองนะครับอยู่กับพวกผีเปรตนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะทำให้ประชาชนในโลกโซเชียลนะครับที่ติดตามยายจำลองนะครับถึงกับแบบเสียอกเสียใจว่ายายจำลองทำไมทำแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็มีการยกเลิกการติดตามช่วงนั้นนะครับผมไปไล่ดูยอดผู้ติดตามนะครับลดลงทุกวันทุกวันผมก็อัปเดตทุกวันเหมือนกันท่านผู้ชมลดผู้ลดภาพท่านผู้ชมไม่ลดอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับยอดวิวก็ไม่มีอีกท่านผู้ชมนี่ก็คือนะครับการผันปรวนเอ้ยไม่ใช่ผันแปรนะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนพวกเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝ่ายแล้วก็มาบอกว่าลุงพลไม่เอาที่จริงแล้วนะครับลุงพลน่ะเอาทุกคนนะครับเอาทุกคนรักทุกคนแล้วก็ลุงพลนะครับเนาะคือนะครับ ให้ให้เยอะนะครับท่านผู้ชมให้หลายคนไม่ว่ายายจำลองนะครับยายจำลองนี่ก็ได้จากลุงพลได้การถ่ายคลิปจากลุงพลเดือนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมยายจำลองได้เป็นหลักแสนนะครับในช่วงนั้นคือรวมๆกันนะครับยายจำลองเนี่ยนะครับบอกตรงๆว่าตั้งแต่ปีโน้นจนถึงปีที่สิ้นสุดนะครับสิ้นสุดการที่จะมาอยู่กับลุงพลยายจำลองนะครับ หลักล้านท่านผู้ชมนะครับเนาะหลักล้าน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 ก็ว่าได้ท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรยายจำลองลงคลิปบ่อยคลิปเยอะมากท่านผู้ชมคือไปไหนนะครับยายจำลองจะถ่ายตามตามดากชีวิตลุงพลกันแล้วกันไม่ว่าลุงพลป้าแตนตอนนี้นะครับยายจำลองได้ออกไปแล้วท่านผู้ชมออกไปยังไม่พอท่านผู้ชมสุภาษิตเขาเรียกว่าปลาหมอนั่นตายเพราะปากเพราะอะไรท่านผู้ชมเพราะว่านะครับยายจำลองนะครับได้เอ่ยถึงบักหมูนะครับซึ่งนะครับบักหมูบักหมูตนนั้นนะครับมีใครไม่รู้จักบ้างนะครับแล้วก็มาโยงเกี่ยวกับลุงพลนะครับแล้วก็ไปบอกว่าลุงพลไอ้ไม่ใช่ <laughs> บอกว่าบักหมูนะครับบักหมูก็คือบักนาทีนี่แหละนะครับถ้าจะให้ไปเป็นพยานผมก็จะไปเป็นพยานนะครับเพราะว่าผมรู้ว่ายายจำลองพูดถึงใครนะครับ <laughs> ฉะนั้นนะครับการที่พูดแบบนี้นะครับยายจำลองมีคำหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทด้วยการว่ามึงมึงไม่ดีนะครับแล้วก็ลูกทรพีนะครับแล้วก็มีหลายๆคำผมผมไม่ได้ฟังเยอะหรอกนะครับเนาะเพราะว่านางฟ้าซาตานนะครับได้ดูดคลิปไว้แล้วคลิปนี้นะครับฝากนางฟ้าซาตานนะครับส่งคลิปไปให้นาทีด่วนนะครับที่ดูดเอาไว้นะครับโอ้โหนี่ผมบอกแล้วไงนักข่าวภาคสนามของผมนะครับถึงตัวเธอจะอยู่ฮ่องกงท่านผู้ชมแต่ว่านะครับผลงานของเธอโอ้โหไม่ธรรมดาท่านผู้ชมคืออยากจะทำคลิปอะไรนี่ไปถามเธอได้เลย <laughs> นางฟ้าวันนี้มีอะไรบ้างนางฟ้าเร็วนะครับเร็วเร็วยิ่งกว่าแสงนี่ท่านผู้ชมส่งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็นะครับบอกวิธีการเล่าด้วยท่านผู้ชม <laughs> เธอไม่เขียนนะครับท่านผู้ชมเธอส่งเสียงมาบอกว่ามันเป็นแบบนี้นะเออมันเป็นแบบนี้นะพี่เชฟมันเป็นแบบนี้นะมันมันต้องออกลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมผมก็ทำตามเธอไม่ได้ท่านผู้ชมผมก็ได้แต่สไตล์ของผมแต่เนื่องด้วยนะครับนางฟ้าซาตานนะครับเธอก็บอกตรงนะครับเนาะถ้าอ่าบอสไม่ไม่ดีนะครับบอสชั่วนะครับ <laughs> บอสหลงทางบอสออกนอกลู่นอกทางนะครับนางฟ้าซาตานนี่จะคอยต้อนต้อนให้เข้ามาอยู่ในกรอบอยู่ในอยู่ในในทางนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะไม่ใช่ว่านางฟ้าซาตานนะครับเธอจะคลั่งไคล้บอสไม่ใช่นะบอสทำไม่ดีเธอก็ไม่ชอบนะครับเธอก็ด่าเหมือนกันฉะนั้นนะครับการที่ยายจำลองออกมาพูดถึง บอสของนางฟ้าซาตานนะครับท่านผู้ชมนางฟ้าซาตานเธอก็ของขึ้นท่านผู้ชมฉะนั้นนะครับเธอดูดคลิปเป็นแล้วนะท่านผู้ชมดูดเก็บไว้ยายจำลองจะลบยังไงก็ลบไม่ทันท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อะไรนะพวกสาวกเอ่อพวกหน้ากากมหันตภัยท่านผู้ชมเริ่มแล้วนะครับเริ่มเอาคนทะเลาะกันนะครับด้วยการนะครับเอาคลิปอ่าของยายจำลองนะครับมาเปิดเหมือนกันเดะเลยนะครับกับกลุ่มที่ที่โดนนะครับที่อะไรนะปากแจ๋วเหมือนกันเลยนะครับสามารถเอาคลิปนั้นนะครับไปเปิดแล้วก็นะครับสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าค่อยบอกเจ้าแล้วโอบแมนมันเปลี่ยนซื้อเลยนี่หว่าบอกผีปากผีปอบมันก็ได้ บักไอ้นาทีขยี้ข่าวนะครับเอาคลิปนะครับไปเขาเรียกว่าไปดูดไป ไปให้ทนายได้เลยนะครับผมไม่รู้หรอกว่านะครับจะผิดมากผิดน้อยแค่ไหนแต่ผมฟังแล้วนะครับผิดนะครับท่านี้นะครับยายจำลองนะครับนอกจากจะไม่ได้ เงินจาก YouTube แล้วท่านผู้ชม <laughs> ยังไปเสียค่าทนายอีกแล้วก็มีถึงขั้นแพ้นะครับท่านผู้ชมคราวนี้แหละนะครับเอ่อก็ไม่รู้หรอกครับไปถึงขั้นตอนนั้นนะครับบักนาทีขยี้ข่าวของเรานะครับจะยอมความหรือเปล่าผมว่ามันไม่ยอมนะครับเพราะว่าอะไรก็ไปลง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 อยู่กับมันนะครับเพราะว่า <laughs> อะไรมันก็ไปสุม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 อยู่กับ บักค่อยบอกเจ้าแล้วเอ้ยชื่อนี้มันคุ้นหูเหลือเกินเนี่ยเอาเป็นนาทีขยี้ข่าวกันแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเรื่องราวเหล่านี้พอเกิดขึ้นมาปุ๊บนะครับอ่าก็สนุกปากใช่ไหมสนุกไปสนุกมาลืมนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรนะครับยายจำลองน่ะผมไม่แน่ใจนะว่าที่แกออกคลิปน่ะแกไปซัดไปกี่เป๊กกี่กักแล้วท่านผู้ชม <laughs> มันใหญ่เพลินใหญ่นะท่านผู้ชมหลุดจนได้นะครับหลุดเข้าข้อกฎหมายจนได้นะครับฉะนั้นนะครับยายจำลองนะครับเมื่อบักนาทีขยี้ข่าวนะครับได้เห็นคลิปของยายจำลองแล้วนะครับยายจำลองผมว่าคุณหนาวนะครับหนาวเดือนเมษาคุณคิดดูเดือนเมษาเขาร้อนกันนะยายจำลองแต่ว่ายายจำลองเนี่ยจะหนาวเพราะว่าอะไรนะครับได้ไปพาดพิงเขานะครับท่านผู้ชมเอ่อ ว่าเขาไม่นั่นไม่พอนะท่านผู้ชมบอกว่าลูกทรพีว่าท่านโอ้ยเนาะผมโมโหสิว่าจังไรครับยายจำลอง <laughs> คือยายจำลองก็พูดของแกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแต่แกลืมคิดไปนะครับครั้งนั้นก็มาว่าผมนะครับท่านผู้ชมคงจำได้เนาะที่ว่าผมไปหากินกับบ้านกกอกไปกินยอดวิวอะไรโอ้ยเนาะผมก็ไปเป็น เอฟ ซี ลุงพลนะครับแล้วก็ยายจำลองน่ะมาถ่ายผมน่ะถ่ายใครยายจำลองมาถ่ายใครเนี่ยนะครับไม่มียอดวิวเท่าถ่ายเชฟยันยายจำลองพูดกอกหูตรงบ้านแม่ครูสมจิตท่านผู้ชมคือเขาไปไหนยายจำลองไม่ไปผมไปกกอกนะครับไปกกอกกกตูมเนี่ยยายจำลองเนี่ยจะมาเฝ้าอยู่นั่นท่านผู้ชมเฝ้าอยู่จนบางครั้งนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปไหนโกรธท่านผู้ชมนี่คือความจริงนะครับยายจำลองโกรธถึงขั้นนะครับวันที่ไปศาลน่ะไม่คุยกับผมเลยนะครับไปศาลที่จังหวัดมุกดาหารน่ะเธอไม่คุยกับผมเลยเพราะว่าเหมือนกับผมว่าไม่บอกว่าจะไปไหนผมก็ไม่รู้นะครับว่านะครับรถเขาจะไปไหนซึ่งไม่ใช่รถของผมท่านผู้ชมนะครับผมก็อาศัยเขาไปเหมือนกันไปไหนผมก็ไม่ได้แจ้งพอไม่ได้แจ้งปุ๊บเกิดอาการน้อยอกน้อยใจนะครับท่านผู้ชมเออนี่ก็คือนะครับตัวตนของยายจำลองนะครับคือแกเป็นคนแบบเถ่าแล้วเถ่าเลยนะท่านผู้ชมก็คือแบบน้อยอกน้อยใจใครทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจนะครับแกก็บ่นโวยวายไปแล้วก็มาบอกว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ไม่เอาทางโน้นทางนี้นี่นะครับผมจะบอกให้นะครับสิ่งไหนที่ป้าแตนนะครับส่วนมากนะครับ ไอ้ยายจำลองเนี่ยจะชอบเถียงป้าแตนนะครับเถียงผมเห็นกับหูเลยนะครับโอ้ไม่เห็นกับหูได้ยินกับหูนะครับสิ่งไหนที่เขาบอกว่าอย่าทำนะอันนี้มันไม่ดีไม่ดีเอ้ยมาใช่ทั้งที่เออเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนี่ยยายจำลองจะเป็นลักษณะแบบนี้คนที่เขาหวังดีนะครับเจอคนเถียงนะครับแกก็บอกไม่ได้เถียงหรอกแกก็ขอออกความคิดเห็นแต่ภาษาบ้านเราก็เอิ้นว่าเถียงนะครับยายจำลองเออผมโมโหหรอกเพราะไงอันอีหยังเจ้านั่นมีต่างหลายมาได้แต่ว่างวดนี้เจ้าน่าจะโดนนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่จะมาสะกิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังโดยทั่วกันนะครับเนาะคลิปหน้าอยากรู้ว่าผมจะไปสะกิดใครนะครับมาใหม่นะครับอย่าลืมครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามเลยผมสะกิดได้ทุกที่นะครับไม่มีตายคอนเทนต์ของผมนะครับเว้นแต่ผมไม่มีเวลาเท่านั้นแหละผมจะไม่ลงคลิปท่านผู้ชมถ้ามีเวลาผมลงได้หมดท่านผู้ชมเพราะว่าทีมงานนะครับนักข่าวภาคสนามของผมครับส่งข่าวมาให้ตลอดจนอ่าเขาเรียกว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของผม add ไลน์ผมมาโอ้โหส่งข่าวมาผมทำแทบไม่ทันท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอันไหนก่อนต้องขอกราบขอบคุณมากมายนะครับทุกข่าวเลยนะครับที่ส่งมาให้ผมขอบคุณจากใจขอบคุณพลังเงียบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ